ดีครับ มีเรื่องอยากมาคุยนำ เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนี่ คนบ้านเขานี่ตามที่รู้มาแต่จื่อได้แต่ใดแต่ไรนี่คือเป็นคนขยันนะครับ ขยันเฮ็ดงานนะครับ ขยันเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพราะรายได้ค่าครองชีพสูง แล้วคนเขาก็บ้างานเนาะ เฮ็ดงานนะครับ ตามที่เห็นเป็นภาพคนออกย่าง ตื่นแต่เช้าย่างไปเฮ็ดงานอยู่นำถนน อยู่นำโตเมืองใหญ่ใหญ่จั่งซี้เนาะครับ ย่างวุ่นวั่นวุ่นวั่นถนนใหญ่ใหญ่เนาะครับ แต่มาถึงยุคนี้มันเปลี่ยนไปเนาะครับ มันสิมีคนที่เรียนจบแต่บ่เฮ็ดงานครับ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่น ตามที่ได้ฟังได้เบิ่งเขาออกในยูทูบนำรายการต่างต่างนะครับ มันเป็นโรคชนิดหนึ่งเนาะครับ ที่ว่าวัยรุ่นเรียนจบปริญญาเรียนหยังมาแล้วบ่เฮ็ดงานนะครับ บ่เฮ็ดงาน อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่บ้านบ่ออกไปสังคมไสว่าซั้น อยู่แต่นำครอบครัว หว่างเป็น 5-6 เดือนจั่งซี้ครับ บ่ออกไปไสว่าซั้น สิมั่งแต่อยู่ในบ้านแล้วบ่เฮ็ดงานว่า ก็เป็นในจำนวนที่เป็นลักษณะนี้ทั่วประเทศนี่ก็หลายแสนคนอยู่ว่าซั้น ประมาณ 600,000 ตามที่เขาสำรวจ แล้วกรณีหนึ่งบาดนี้ เรียนจบ เรียนจบแล้วบ่เลือกอาชีพที่เลือกสมัคร ไปสมัครสอบสมัคร อั่น งานที่มันรายได้สูงตาม อั่น ที่เรียนมาน่ะครับ เรียน อั่น โอน เรียนสูงแต่ว่าไปสมัครเฮ็ดงานแบบเป็นลูกจ้างคือจั่งลักษณะเซเว่นจั่งซี้แหมครับ ร้านสะดวกซื้อจั่งซี้แหม <coughs> บ่สมกับ อั่น ที่จบสูงมา แต่อยากเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างว่าซั้น เฮ็ดงานง่ายง่ายว่าซั้น ที่บ่ต้องมีความรับผิดชอบหลาย บ่ต้องไปเป็นบริษัทหรือสำนักงานใหญ่จั่งซี้แหมครับ ว่ามันต้องได้ยุ่งวุ่นวายหยังว่าซั้น แค่เฮ็ดงานก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก บ่สมกับที่ อั่น จบมาว่าซั้น อันนี้ก็หลายว่าซั้น สิมีสองกรณีนี้เดี๋ยวนี้อยู่ญี่ปุ่นนี่เป็นหลายครับ รวมรวมกันนี่ก็เป็นหลักล้านว่าซั้น รวมกัน ก็เป็นแปลกเนาะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป คนก็เปลี่ยนไปเนาะ จากที่เคยรู้ว่าแต่ก่อนนี่เป็นคนขยันเนาะครับ จนบางเทื่อมีข่าวที่ว่า อั่น เขียวเฮ็ดการเฮ็ดงานหลายจนลางเทื่อหัวใจวาย อั่น ย่างไปแล้วล้มหัวใจวายตายก็มีเนาะครับ คูณบ้างานเฮ็ดงานหลายเนาะครับ แต่คุมื้อนี้มันเปลี่ยนกันไปเนาะครับ ขนาดตอนนี้หลังโควิดหยังเขาต้องการคนงานหลายหลายจนได้เอาคนงานต่างประเทศเข้าญี่ปุ่นตั้งหลายเนาะครับ ตามเบิ่งตั้งหลายล้านคนเนาะ บัดคนเขาแท้แท้บัดบ่เฮ็ดงานกันหลายบัดนี้ <laughs> โอ้ แปลก เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ญี่ปุ่นก็มีปัญหาสองอย่างคือเรื่องนี้แรงงานหนึ่ง แล้วก็คนสูงอายุหลายนะครับ คนญี่ปุ่น จากที่ตามที่รู้รู้เนาะว่าคนสูงอายุ คนอายุยืนเนาะครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเขา <laughs> ผู้เฒ่าหลาย <laughs> โอ้ แต่แม่นบ่มีพอดีเนาะครับ ก็มีเรื่องเว้าเกี่ยวกับความเปลี่ยนไปของประเทศญี่ปุ่นเนาะครับ จากที่แต่ก่อนเป็นจั่งใด แต่คุมื้อนี้มันมีแปลกนะครับ เขาว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งว่าซั้น พวกบ่เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเลยว่าซั้น ทางเราก็อย่าเป็นคือเขาเด้อครับ <laughs> ผู้ใดที่เบิ่งนี่อยู่ เรียนจบมานี่ จั่งใดก็หาการหางานเฮ็ดเนาะครับ งานที่เรารัก บ่จำเป็นต้องว่าเป็น ต้องใหญ่ต้องหยังดอก ว่าแต่เรามัก เรามีความสุขกับงานที่เราเฮ็ดเนาะครับ เรื่องรายได้เรื่องหยังนี่ค่อยเป็นค่อยไป อย่าคาดหวังหยังคัก เอาตัวรอดได้ หาได้เองไปซะก่อนนะครับ ต่อไปพัฒนาไปมันก็สิดีขึ้นไปดอกครับ อย่าสิไปเอาเป็นคือเขาเด้อครับเด้อ <laughs> บ่เป็นท่าดอกครับ มีเรื่องมาเว้าแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ